สวัสดีครับ ผมชื่อณัฐจักรปัญญาทิพย์หรือว่าติ๊กอยากดันนะครับ อาชีพผมเป็นศิลปินดารานักร้อง แล้วก็ทำธุรกิจมาหลายอย่างนะครับ ผมเป็นกรดไหลย้อน มีคุณป้าของผมนี่แหละ ป้าสมมาตรสุวรรณมาโจ แนะนำให้ทานเซอร์เนติน ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่ามันดีจริง เพราะว่าแต่ไปหาหมอก็ไม่ดีขึ้นนะฮะไม่ดีขึ้นก็เลยลองทานดู เห็นเขาบอกว่าดีก็ลองทานดู ปรากฏว่าทาน 3 วันแรกรู้สึกว่าดีขึ้น ผมก็เลยทานต่อไปเรื่อยๆ พอครบ 1 เดือนสุขภาพผมก็เริ่มดีขึ้นทำให้ผมหายจากโรคกรดไหลย้อน มันแปลกจริงๆครับ ต้องบอกก่อนว่าอาชีพศิลปินดารานักร้องเนี่ยทานข้าวไม่เป็นเวลานะครับ จะทำให้เกิดอาการหลายๆ อย่าง ดันขึ้นมาทางท้องขึ้นมาแล้วก็หายใจไม่ออกบางทีก็หายใจไม่ออกนะครับ แต่พอทานแล้วก็เริ่มดีขึ้นนี่เพื่อนนะครับที่ดูอยู่นะครับ ให้เชื่อมั่นเซอร์เนตินว่าดีจริงลองทานดู เพราะว่าเป็นสารอาหารบำบัดที่สามารถจะช่วยซ่อมแซมส่วนที่เราขาดหายไปนี่กลับมาดีขึ้นนะครับ อยากจะฝากด้วย เพราะผมไปหาหมอหลายที่หลายทางนะครับโรงพยาบาลไหนว่าดีก็ไปมาหมดแล้ว ยังไม่หายนะครับ แต่พอทานเซอร์เนตินแล้วสุขภาพผมดีขึ้น รับรองว่าสุดยอดจริงๆครับเซอร์เนตินครับ ขอบคุณครับ